สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต้นะคะ หรือติมอร์ตะวันออกนั่นเองนะคะ ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดส 4.2 ป 6/1 อธิบายสภาพสังคมเศรษฐกิจและการเมืองการปกครองของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต้หรือว่าติมอร์ตะวันออกนะคะ ติมอร์เลสเต้เนี่ยเป็นประเทศที่ ตั้งอยู่บนเกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยติมอร์ด้านตะวันออกนะคะ เกาะ อาตาโร นะคะ และเกาะจาโกที่อยู่ใกล้เคียง นะคะ แล้วก็ โอเอคุชีนะคะ อัมเบโน ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของเกาะติมอร์นะคะ ถูกล้อมรอบโดยพื้นที่ของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งก็จะมีเมืองหลวงก็คือดิลี นะคะ ในส่วนของติมอร์เลสเต้นะคะ ประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือ ติมอร์เลสเต้เนี่ยตกเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสในพ.ศ. 2518 นะคะ ติมอร์เลสเต้เนี่ยได้รับเอกราชจากโปรตุเกสนะคะ ต่อมาฮอลันดาเข้ามาปกครองได้ระยะหนึ่งก็ ถอนตัวออกไปจึงเป็นโอกาสของอินโดนีเซียนะคะ ที่จะเข้ามาครอบครองแล้วก็ผนวดเข้าเป็นจังหวัดที่ 27 ของอินโดนีเซีย นะคะ ติมอร์เลสเต้เนี่ยแยกตัวนะคะจากอินโดนีเซียโดยมีสหประชาชาติคอยดูแลให้ความช่วยเหลือนะคะ ภายหลังจากที่ชาวติมอร์เลสเต้เนี่ยได้ถูกรัฐบาลอินโดนีเซียปราบปรามอย่างรุนแรงนะคะ และในที่สุดรัฐบาลอินโดนีเซียก็ได้ยินยอมให้ติมอร์เลสเต้เนี่ยแยกตัวออกเป็นเอกราชนะคะ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2545 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติมอร์เลสเต้เองก็จะมีการปกครองนะคะด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ นะคะ มีประธานาธิบดีเนี่ยเป็นประมุขแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล นะคะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตในส่วนของเศรษฐกิจ นะคะประเทศติมอร์เลสเตเนี่ยพึ่งพาการเกษตรจากภายในประเทศนะคะมีทรัพยากรธรรมชาติก็คือมีน้ำมันดิบ นะคะและแก๊สธรรมชาติเป็นหลักนอกจากนี้เนี่ยยังมีการลงทุนในติมอร์เลสเตที่สำคัญก็คือไร่กาแฟการประมงธุรกิจการท่องเที่ยวและที่สำคัญเนี่ยติมอร์เลสเตเองนะคะก็ได้นำนะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงจากไทยเนี่ยไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันหรือว่าในด้าน เกษตรอีกด้วยนะคะ ส่วนด้านสังคมและวัฒนธรรมก็จะมีประชากรจำนวนมากนะคะ หรือว่ามีประชากรประมาณ1ล้านคน ประกอบไปด้วยจะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติก็อย่างเช่นชาวพื้นเมืองติมอร์ชาวอินโดนีเซียและก็ชาวพื้นเมืองอื่นๆนะคะซึ่งศาสนาประจำชาติของติมอร์เลสเต้เนี่ยก็จะมีศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก นะคะภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะมีภาษาเตตุนภาษาโปรตุเกสและภาษาราชการ เป็นภาษาราชการ นะคะ ในส่วนของประเทศในส่วนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราได้เรียนกันมาแล้วเนี่ยนักเรียน คิดว่ามีความเหมือนและก็ความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเหมือนและความแตกต่างของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย จะมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในด้านของการเมืองการปกครองประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยก็คือไทยกัมพูชาและมาเลเซีย นะคะประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขและมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารก็คือสิงคโปร์และติมอร์เลสเตนะคะ ประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขและเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารก็คือเมียนมาอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะคะ ส่วน ประเทศที่ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือบรูไนนะคะประเทศที่ปกครองโดยระบอบสังคมนิยมก็คือเวียดนามและก็ลาว นะคะ ทางด้านเศรษฐกิจประเทศที่มีความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเป็นอย่างมากเนี่ย ได้แก่สิงคโปร์มาเลเซียและบรูไนนะคะประเทศที่มีการเกษตรเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจและมีการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรมได้แก่ไทยเวียดนามอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ประเทศที่ต้องพึ่งพาการเกษตรเป็นหลักได้แก่พม่านะคะหรือว่าเมียนมาลาวกัมพูชาติมอร์เลสเตนะคะ ส่วนด้านทรัพยากรธรรมชาติประเทศที่ผลิตข้าวได้มากก็อย่างเช่นไทยเวียดนามลาวประเทศที่ปลูกยางพารามากก็คือมาเลเซียไทยและอินโดนีเซีย ประเทศที่ปลูกปาล์มน้ำมันมากก็คือมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และไทย ประเทศที่มีแร่ดีบุกมากก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียและก็ไทย นะคะ ประเทศที่มีทรัพยากรป่าไม้มากก็อย่างเช่นลาวเมียนมากัมพูชาและอินโดนีเซีย ประเทศที่มีน้ำมันมากก็คือบรูไนมาเลเซียและอินโดนีเซีย นะคะประเทศที่มีการทำประมงน้ำเค็มก็คือประเทศ ที่ ยกเว้นก็คือเป็นประเทศที่ไม่ติดทะเลนะคะก็คือลาวนะคะไม่มีพรมแดนติดกับทะเล ส่วนด้านสังคมและวัฒนธรรมประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเนี่ยมีรากฐานวัฒนธรรมจากจีนและก็อินเดียนะคะแต่ก็จะมีความแตกต่างกันบ้างก็อย่างเช่นประเทศที่รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีนก็คือเวียดนาม ประเทศที่รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดียก็คือไทยกัมพูชาลาวและเมียนมานะคะประเทศที่รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดียแต่ต่อมาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอิสลามก็คือมาเลเซียอินโดนีเซียและบรูไน นะคะประเทศที่รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตกก็คือฟิลิปปินส์ติมอร์เลสเตเพราะว่า ชาติตะวันตกเนี่ยเคยปกครองหรือว่าเคยเป็นอาณานิคมนั่นเอง นะคะ สำหรับในส่วนของ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของการปกครองนะคะเศรษฐกิจสังคมในแต่ละประเทศทั้ง 11 ประเทศนะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบที่1นะคะหน้า 43 เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ